สวัสดีจ้า พ้อกับช่องสาวหมวยพาลุยจ้าสวัสดีตอนเช้านะจ้าอันใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหมวยพาลุยเนี่ยนะจ้าวันนี้เราจะพามาเบิ่งเห็ดขมจ้าไปจ้าไปลุ้นกันนะจ้า เห็ดขมก็อยากบานแน่แล้วเนาะจ้าเพราะว่าช่วงนี้สาวหมวยบ่ค่อยได้มาเก็บ ช่วงนี้ไปเบิ่งแต่เห็ดเผิ่งทามจ้ะ วันนี้อยากบานแน่แล้วจ้า แต่ยังมีเนาะจ้ะยังมีให้เก็บเรื่อยๆ อืมเสียดายนี่จ้ะมึงดู เบิ่งกันจ้ะมันยังได้บ่เนี่ย อ๋อ มันแห้ง อืมดอกมันตะเกิดก็ยังมีจ้ะ ดอกงามๆอยู่จ้ะเนี่ย ดอกงามๆจ้ะ ตรงที่เรามาเก็บตรงอัน ที่มันเป็นเดินที่เราเคยมาเก็บตลอดเด้อจ้ะ อันนี้บ่ได้มาเก็บตามทุ่งนา มันยังเหลือดอกที่ว่าเป็นดอกน้อยๆที่เราบ่เห็นตอนนั้นเนาะจ้ะ งามๆ เห็ดนี่ยังถือว่ายังเป็นดอกงามๆอยู่เนาะจ้ะ เกิดไปเรื่อยๆเพราะมันมีความชื้นอยู่ อืม ดอกส้มนี้ก็ยังเอาได้อยู่ได้จ้ะ ความอุดมสมบูรณ์ของ พื้นดินที่เก็บความชื้นไว้นี่ เห็ดจะเกิดตลอดเด้อจ้ะ เอามาเก็บตรง เดินหรือตรงลานนี่เนาะจ้ะ มันไม่ได้ไปเก็บตามทุ่งนา จ้ะไปลุ้นกันอีกเนาะจ้า ดอกนี้จ้ะ ดอกนี้ โอ้ยโชคดียังไม่เท่าจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ยังไม่เท่านะจ้ะ ท้องยังขาวๆอยู่ เห็ดอันนี้หลายหลายจ้ะ บ้านสมัยบ่นิยมกินทางอื่นกินได้ป่ะจ้ะ จากป่าเห็ดขมจ้ะมาหาเห็ดเผิ่งทามต่อจ้า พอละจ้ะงามๆ อืม เห็ดผึ้งถ่านก็ยังถือว่างามๆอยู่เนาะจ้ะ โอ้ เน่าจ้ะ เสียดายนี่เนี่ย เกิดหลายมือแล้วจ้ะเพราะว่า จงมาเฮ็ดเสื้อเนาะจ้ะ โอ้ดอกงามๆอยู่ในพุ่นจ้ะ โอ้โอ้ เห็นมาจ้ะ น่ะ โอ้ โอ้ดอกนี้แข็งๆอยู่เดี๋ยวมาตัดตีนข้างนอกจ้ะ โอ้เสียดายดอกนี้เนาะ หาตลอดมึงดูจ้ะ นี่ไม่เฮ็ดเสื้อจ้ะ งามมาจ้ะ สองดอกงามๆเลยจ้ะ โอ้เจอหางมิมจ้ะ เห็นมาจ้ะ หางบักไง เขาก็ได้เอาไฟมานำเนาะจ้ะ สันนี้เขาจูดเอาน้ำหวานมันได้ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพามาเอาเด้อจ้ะ มื้อหน้าเขาเอาเตรียมไฟเตรียมมันเฟืองมานำจ้ะ มื้อนี้เขาบ่มีอันอุปกรณ์เขาก็เลยบ่กล้าเอาจ้ะ มึงดอกนี่จ้าโอ้บานละ ขนาดมาหาตลอด ก็ยังอัน มีดอกบานอยู่ แต่ว่าบานงามแล้วจ้ะ หลังยังดำๆอยู่ ดอกงามๆ พ้ออีกแล้วจ้าหางนิ่มแต่ว่าหางนี้น้อยๆอยู่จ้า ช่วงนี้อันหางนิ่มจะหลายเด้อจ้ะ แต่ว่าอันตัวนี้น่าจะบ่มีน้ำจ้ะ เพราะว่าหางมันยังน้อยอยู่ โอ้บางดอกนี่จ้า อยู่ในไหนเด้อ งามอยู่ได้อจ้ะ กำลังเกิด ป่าอุดมสมบูรณ์เห็ดเกิดเรื่อยๆเนาะจ้ะ แต่ละปีบ่รู้ว่ามันเกิดจังซี่บ่จ้ะแต่ว่าสาวหมวยก็บ่ได้เคยหาจักเทื่อ ดอกนี้จ้ะ บานอีกแล้วดอกเนี่ย ขนาดมาหาเกือบทุกมื้อได้จ้ะ ก็ยังบานอยู่ นี่จ้ะ อันเพิ่งถามหรือเห็ดตับเต่าเฮาจ้ะ เห็ดขมเฮาก็เอาไว้บ้านแล้วเด้อจ้าก็เลยมาหาเห็ดอันเพิ่งต่อ แต่พอได้แกงกับรวมกับอันมื้อวานนี่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวหมวยก็จะฝากไว้ซ้ำนี้จ้าสวัสดีจ้า